สวัสดีครับ วันนี้ผมขอเสนอโปรแกรม OIL นะครับ หรือโปรแกรมออกใบกำกับภาษีสำหรับกิจการปั๊มน้ำมันนะครับ เพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยมีปั๊มหลายปั๊มน้ำมันครับในประเทศไทยเนี่ยซึ่งยังจะต้องใช้พนักงานเนี่ยออกใบกำกับภาษีให้กับลูกค้าเนี่ยโดยการเขียนเนี่ยนะครับ ข้อเสียของการที่ให้พนักงานเขียนเนี่ยก็คือ1เนี่ยนะฮะก็คือทำให้เกิดความล่าช้านะครับ 2 ค่าใช้จ่ายสูงนะครับในการจะต้องพิมพ์ใบกำกับภาษีนะครับ พิมพ์ทีก็ต้องสั่งเป็นร้อยเล่มนะครับ3นะครับเราไม่สามารถดูข้อมูลของลูกค้าย้อนหลังได้นะครับ แล้วก็ 4 ก็คือลายมือเนี่ยอาจจะ ไม่ชัดเจนนะครับและที่สำคัญนะครับปั๊มปัจจุบันเนี่ยปั๊มหลายปั๊มเนี่ยก็พนักงานส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนต่างด้าวนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นคนต่างด้าวก็ใช้ง่ายนะครับ เพราะมีหลายปั๊มเนี่ยก็ใช้อยู่นะครับผมเรามาดูหน้าตากันเลยนะครับดับเบิลคลิกตรงโปรแกรม OIL นะครับ ก็จะเข้ามานะครับ User เราใส่คำว่า admin นะครับ admin admin นะครับ password ก็เป็น 14 ตัวนะครับ 1 2 3 4 1 4 ตัวนะครับ แล้วก็กดโอเคนะครับ เข้ามาแล้วเนี่ยก็จะกดเมนูบาร์นะประกอบด้วยอะไรครับบิลเงินสดหรือใบกำกับภาษีนะครับก็จะมีหน้าตาแบบนี้นะครับ กรอกแล้วเราก็สามารถปริ้นข้อมูลได้นะครับ ตัวต่อมาคือเพิ่มข้อมูลนะก็เหมือนโปรแกรม Database ทั่วไปนะคือ 1 เราต้องกรอกข้อมูลลูกค้าก่อนกรอกข้อมูลสินค้า อันนี้มีเพิ่มก็คือข้อมูลอัตรา VAT นะครับ กรณีเกิดอนาคตเกิด rate อัตรา VAT เปลี่ยนนะครับ ข้อมูลบริษัทนะครับ ตัวต่อมาก็คือรายงานนะเราสามารถใช้รายงานได้นะได้แก่รายงานใบกำกับภาษีนะว่าเราจะดูว่าใบกำกับภาษีที่เราออกมาทั้งหมดเนี่ยทั้งหมดกี่ใบนะครับ เราสามารถกำหนดวันที่ได้ครับเป็นวันนี้เป็นเดือนหรือเป็นปีก็ได้นะครับ รายงานการเติมน้ำมันฮะเราอยากทราบว่าทะเบียนรถคันเนี้ยวันนี้หรือเดือนนี้หรือปีนี้เติมไปทั้งหมดกี่ครั้งเราก็สามารถเรียกดูได้นะครับ รายงานการเติมน้ำมันชนิดเป็นชนิดน้ำมันนะแยกเป็นชนิด เราก็จะรู้ว่าดีเซล 9591 นะฮะเราชนิดเนี้ยเราเติมไปวันเนี้ยหรือเดือนนี้หรือปีนี้เท่าไหร่นะครับ ลูกค้าทั้งหมดก็หมายความว่าลูกค้าทั้งหมดเรามีกี่รายนะครับ ก็จะเรียงลำดับให้นะจัดกลุ่มให้นะครับผมแล้วก็รหัสผ่านเราสามารถแก้ไขได้นะครับ แล้วก็ออกจากโปรแกรมนะครับ ท่านใดนะครับสนใจโปรแกรมใบกำกับภาษีนะเป็นโปรแกรมที่ใช้ง่ายมีความเสถียรนะครับ มีการใช้ได้จริงนะเมื่อใช้แล้วเนี่ยรับรองว่ากิจการปั๊มน้ำมันของท่านเนี่ยจะลดต้นทุนได้แน่นอนครับ แล้วก็เราเอาเวลาของพนักงานเนี่ยไปบริการลูกค้าดีกว่านะครับที่สำคัญราคาถูกมากนะครับ สนใจติดต่อนะครับ 0816949445 0816949445 หรือส่งอีเมลมาก็ได้นะครับผม termdate@yahoo.com นะครับ termdate@yahoo.com นะครับ หรือท่านใดที่ใช้ LINE นะครับ ก็เข้าไปค้นหานะครับ แล้วก็พิมพ์เข้าไปนะครับ jimakulkomol jimakulkomol นะครับ จิมากุลโกมลครับผม สวัสดีครับ